วันนี้นะครับหยิบกล้องส่องพระนะครับต้องบอกก่อนว่าเราจะนำพระเครื่องแท้ๆพระเครื่องมาตรฐานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเราจะมีพระอะไรมาให้ดู
ดูโค้ดครับจำโค้ดแม่นๆนะครับต้องเป็นโค้ดตัวนี้เท่านั้นนะครับโค้ดทอทหารนะครับตัวนี้นะโค้ดทอทหารในทอทหารเนี่ยนะครับในทอทหารเนี่ยท่านจะเห็นเส้นๆ เป็นแท่งๆ คล้ายๆฝาน้ำอัดลม นึกภาพออกไหมนึกถึงฝาน้ำอัดลมไหมมันจะเป็นร่องๆฟันเฟืองเห็นไหมครับตัวทอ ชัดเจนเลยนะครับจะเป็นร่องๆฟันเฟืองอย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับนี่ชัดเจนเลยเนี่ยเสี้ยนที่ผมส่องให้ดูตอนนี้มันคมมากเห็นไหมครับแล้วจำตัวตอกนะครับตัวเบอร์ตอกเนี่ยนะครับ52นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น8หรือ9แต่ผมก็ว่าเป็น8นะตัวตอกเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมนะเป็นเหลี่ยมเห็นไหม
เพื่อนๆเห็นไหมครับได้ดูแล้วได้เรียนรู้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยคลิปหน้าเราจะไปดูพระยอดนิยมองค์ไหนชี้ตำหนิอย่างไรรู้ก่อนได้เปรียบแน่นอนครับฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ